กระจายเสียงในระบบ เอฟ เอ็ม สเตอริโอมัลติเพล็กซ์ หนึ่งร้อยสอง เมกะเฮิรตซ์ สี่แยกสะพานแดง กรุงเทพมหานคร วิทยุเพื่อปวงชน ข่าวสาร บันเทิง และความมั่นคงของชาติ จากนี้ไปขอเชิญรับฟังรายการปฏิบัติการพลิกชีวิตค่ะ
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover สนับสนุนโดยกองทุน บี ซีเนีย การลงทุนเพื่อความต่อเนื่องของทุกความสุข กองทุนบัวหลวง ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด ลงทุนในกองทุนรวม โทร ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด บลจ.กรุงศรี เรื่องเงิน เรื่องง่าย บลจ.ทหารไทย คู่ชีวิตการลงทุน โทร หนึ่งเจ็ดสองห้า วางแผนการเงิน วางแผนชีวิต วางแผนอย่างมั่นใจ กับนักวางแผนการเงิน ซี เอฟ พี ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย จำกัดมหาชน ศูนย์ สอง หก สอง หก เจ็ด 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 บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน The Circle of Happiness
เวลาลงทุนความสำเร็จที่ได้รับต่อเนื่องและนานพอคือสิ่งสำคัญ กองทุนบัวหลวงมีความสำเร็จตลอด ยี่สิบสาม ปีที่ผ่านมา ล่าสุดกับ หก รางวัลกองทุนรวมยอดเยี่ยมได้แก่ บัวแก้ว บัวแก้ว สอง บัวหลวงตราสารทุน อาร์ เอ็ม เอฟ บัวหลวง แอล ที เอฟ บัวหลวง แอล ที เอฟ เจ็ดสิบห้า จากการเงินธนาคาร และบัวหลวงตราสารหนี้ อาร์ เอ็ม เอฟ จาก Morningstar Thailand ธนาคารกรุงเทพโทร หนึ่งสามสามสาม กองทุนบัวหลวงโทร ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลคู่มือภาษีก่อนการตัดสินใจลงทุน ผลการดำเนินงานในอดีตไม่ได้ยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
Money Makeover ปฏิบัติการพลิกชีวิตค่ะ คุณรัชพลเหลาวานิชนะคะ ดิฉัน Salinna bhueiam ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณรัชพลค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เสียงเข้มแข็งนะ ตลาดหุ้นก็
ผมเป็นอย่างเงี้ยนะก็คือลงลงชีวิต
<laughs> เหมือนกัน
อืม
ตลาดหุ้นก็เช่นกันขึ้นขึ้นลงลงนะ วันนี้ปรับลงไปตอนนี้นะคะ สองจุดศูนย์หก จุดค่ะ อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบหกจุดเก้าสอง จุดค่ะ มูลค่าการซื้อขายในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบสอง นาทีอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยแปดสิบสอง ล้านบาทนะคะ มาดูกันที่ สิบ อันดับหลักทรัพย์ซึ่งมีมูลค่าการซื้อขายสูงที่สุดนะคะ จัสมินค่ะ
โหนี่โดน
ตอนนี้ หกบาทหกสิบห้า นะ
เขาบอกเมาตายเกลื่อนตลาดเลยฮะโดนถล่มมาหลายวันแล้ว
เมาแห้ง อ่า นี่ลงไปอีกนะคะ ตอนนี้ก็
คือบางคนเขาบอกเหมือนรถโบกี้โดนปล้นน่ะ
โดนคว่ำอ่ะ ลงไป ห้าสิบห้า สตางค์นะคะ จัสมิน ทรูค่ะ สิบ บาท สี่สิบ สตางค์ ลบไป ยี่สิบ สตางค์นะคะ บี ที เอส วันนี้ปรับขึ้นนะคะ โอ้โห ไม่เห็นราคาเหนือ เก้า บาทมาพักใหญ่แล้ว ตอนนี้อยู่ที่ เก้า บาท สิบ สตางค์นะคะ ก็บวกไป ยี่สิบห้า สตางค์ค่ะ ไอเฟก ห้า บาทกับ สี่สิบ สตางค์นะคะ บวกมา สี่สิบ สตางค์ ซี พี เอฟ ยี่สิบแปด บาท ห้าสิบ ขึ้นไป ยี่สิบห้า สตางค์ค่ะ ที พี ไอ โพลีนนะคะ สิบหก บาท สี่สิบ เป็นบวกอยู่ สี่สิบ สตางค์ ชอการช่าง ยี่สิบหก บาท ยี่สิบห้า สตางค์ บวกอยู่ ห้าสิบ สตางค์ บี จี เอช สิบแปด บาท ลบไป สิบ สตางค์ บีแลนด์ ค่ะ สองบาท สิบสอง ตอนนี้ลงไป สอง สตางค์ ศรีสวัสดิ์ พาวเวอร์ ยี่สิบสอง บาท ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ
อืมอ่ะวันนี้พิเศษหน่อยนะฮะ เราอันสืบเนื่องจากเราไปเจอเสวนา
วันนี้มีแขก
เอ่อเรื่องแก่ไปใครจะดูแลก็มีการเจอตัวเป็นๆคุณ
ค่ะ
คุณถนอมเกตเอมเนี่ยนะเจ้าของบล็อกภาษีข้างถนนอลือลั่นใน Facebook เนี่ย
ค่ะ
จนถึงขนาดพิมพ์หนังสือขายเนี่ยนะฮะ
โอ้เห็นว่าขายดีติดอันดับ best seller นะ
เออ นะฮะแล้วผมก็มาเจอเขาเพิ่งเขียนลงเมื่อเร็วๆนี้เองเรื่องภาษีขายของออนไลน์เขาเสียภาษีกันยังไงก็เลยทาบทามไว้ตั้งแต่วันนั้นแล้วว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาคุยกันเรื่องนี้หน่อยสิ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าสนใจอยู่เพราะว่าเราจะเห็นว่าเดี๋ยวนี้เด็กวัยรุ่นนะ
ขายของออนไลน์กันเยอะ
ดาลงดาราใครต่อใครนี่ลุกขึ้นมาขายของออนไลน์ไปซื้อของมาจากเกาหลีสำเพ็ง คนละคนละที่กันเลยนะแต่แบบมาย้อมย้อมแมวหรืออะไรต่ออะไรเนี่ยขายกันอุตลุดไปหมดอ่ะ
อืม บางคน บางคนก็เอาของที่ไม่ได้ใช้มาขายใน Instagram ก็มีเยอะแยะนะคะ
เออ จริงๆแล้วมันต้องเสียภาษีนะคุณสลินา
อืม
อืมแต่กรมสรรพากรนี่เขาไม่รู้ก็ดูกันมั่งหรือเปล่ายังไงเดี๋ยวมาคุยกับคุณถนอม
เกตเอม
เกตเอมบักหนอมเรื่องนี้กันนะครับ
บักหนอมนะคะ ค่ะ ช่วงหน้าค่ะ วันนี้ Makeover ในช่วงนี้ค่ะ ต้อนรับคุณถนอมเกตเอม หรือบักหนอมนะคะ สวัสดีค่ะ คุณถนอมค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณถนอมเสียงดังนิดนึงนะ
ได้ครับได้ครับ
ครับอ่ะมาคุยกันเรื่องเนี่ยร้านค้าออนไลน์ซึ่งมันฮิตกันเหลือเกินเล่น ไอ จี ขายของกันเป็นว่าเล่นนะทั้ง
อืม
นะฮะ
Facebook ทั้ง Instagram ทั้ง Twitter อะไรเนี่ยนะ
อืม
จริงๆแล้วอ่านจากที่คุณถนอมเขียนในบล็อกภาษีข้างถนนเนี่ยจริงๆมันต้องเสียภาษีนะ
ครับ ใช่ครับ
แต่นี้มันต้องอ่าเราแยกเป็นกลุ่มๆก่อนมันก็จะมีประเภทที่เป็นตัวคนเดียวทำธุรกิจเองอันนั้นต้องภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา
ถูกครับ
ถ้าเอ่อทำในรูปบริษัทก็แยกเป็นนิติบุคคลประเภท เอส เอ็ม อี
อ่าครับครับ
หรือเป็นนิติบุคคลทั่วไปนั้นจดบริษัทเป็นเรื่องเป็นราวเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
ก็ทั้งสามกลุ่มนี้ก็จะมีเอ่อการเสียภาษีเงินได้แตกต่างกันไป
ใช่ครับ
ภาษีบุคคลธรรมดานี่ก็เป็นไปตามไอ้เจ็ดขั้นบันไดเดิมที่เขากำหนดไว้แต่ที่เพิ่งที่ออกใหม่อะนะก็จะจะ
ใช่ครับว่าอัตราอัตราอัตราตัวอัตราออกใหม่จากขั้นบันไดครับ
อ่า อ่าก็คือห้าสิบสิบห้ายี่สิบยี่ห้าสามสิบสามห้าถูกไหมฮะ
ถูกครับ
อ่าส่วนนิติบุคคล เอส เอ็ม อี นี่ก็ในกรณีที่กำไร มันรู้สึกมันจะมีขั้นบันไดของกำไรใช่ไหม เอส เอ็ม อี เนี่ยฮะ
ใช่ครับถ้า เอส เอ็ม อี เนี่ยถ้าเกิดเป็น ที่กฎหมายกำหนดให้เป็น เอส เอ็ม อี อย่างเช่นว่า
ฮะ
ทุนจดทะเบียนไม่เกินห้าล้านและมีรายได้
อืม
ไม่เกินสามสิบล้านบาทต่อปีเนี่ย
อืมอืม
อันเนี้ยเขาจะได้สิทธิพิเศษภาษี
คือไม่เสีย
ก็คือ สามแสนบาทแรกยกเว้น กำไรกำไรสามแสนบาทแรกยกเว้น
อ๋อ อืม
ส่วนที่เกินจากสามแสนถึงหนึ่งล้านเนี่ยครับ จะเสียในอัตราสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม สามแสนถึงหนึ่งล้านเสียสิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่า
ครับผมแล้วส่วนที่เกินล้านหนึ่งเนี่ยจะเสียยี่สิบ
ฮะ อ่าฮะ
อ่าซึ่งยี่สิบเดิมเนี่ยมันก็มาจากอัตราภาษีเดิมคือสามสิบแต่ว่า
อ๋อแล้วหลวงเขาลดลงมาเหลือยี่สิบอือฮึ
กฎหมายปรับลดให้เหลือยี่สิบ ใช่ ครับแต่ถ้าไม่ใช่ เอส เอ็ม อี เนี่ยก็จะเสียเต็มๆเลยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่บาทแรก
อ๋อฮะ
อืม
ทีนี้ลักษณะที่เป็นอยู่ปัจจุบันเนี่ยโดยพฤติกรรมที่ผมเห็นกันเนี่ยนะเขา
ครับ
มันในกรณีมันมีอีกนิดหนึ่งก็คือเงินได้บุคคลธรรมดานี่ถ้าเกินสองล้านใช่ไหมที่ต้องจดแวตนะ
อ่าหนึ่งล้านแปดครับ
อ๋อล้านแปด
หนึ่งล้านแปดแสนครับ
ต่อปีใช่ไหมฮะ
ต่อปีครับ
อันนั้นต้องจดจดแวตด้วย
ต้องจดภาษีมูลค่าเพิ่มใช่ครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องไปบวกในต้นทุนที่เวลาเราขายให้ให้ลูกค้าไป
อ่าก็ต้องบวกเพิ่มเข้าไปแวตเจ็ดเปอร์เซ็นต์
แต่ที่มันทำกันอยู่ทุกวันนี้มันไม่มีอะไรที่คุณถนอมว่าสักอย่าง
จริงๆแล้วปกติที่ทำในอินเทอร์เน็ตส่วนมากที่ผมเจอที่ที่เขามาปรึกษานะครับก็ส่วนมากจะเป็นบุคคลธรรมดา
อืม ฮะ อ่า
อืม
เป็นหลักครับ
ค่ะเพราะไม่มีใคร
ฮะ
ซึ่ง
ไปตรวจสอบอย่างงี้ใช่ไหมว่ารายได้ต้นทุนอะไรยังไงหรือเปล่าคะ
จริงๆมันก็ก็มีนะครับแต่ว่าคือคนขายเนี่ยขายเยอะถูกไหมฮะแล้วก็แล้วก็บางทีเขาขายใน
อืมอืม
Facebook Instagram เนี่ยคือหน่วยงานบางทีก็อาจจะตรวจสอบลำบากหน่อย
อืม
คือหมายถึงว่ามันมีจำนวนรายย่อยเยอะมาก
ใช่ครับใช่ครับ
อืมอืม
คือคนขายรายย่อยเนี่ยเยอะมากแล้วบางทีเขารายได้อาจจะไม่ได้เยอะมากก็มี
อืม
แต่บางคนอาจจะรายได้เยอะเยอะเลยก็ก็มีเหมือนกัน
อืม
ทีนี้ทีนี้ถ้าเกิด ผมเข้าใจว่าทางหน่วยงานที่ตรวจสอบเนี่ยเขาคงดูคนที่มีรายได้เยอะก่อน
เขาจะเขาเขาจะรู้ได้ไงอ่ะ
อ่าเขาจะรู้ได้ไงจริงๆเขาก็มีวิธีตรวจสอบนะครับคือคือถ้านโยบายของกรมสรรพากรเองเนี่ยเท่าที่ทราบคือตั้งแต่ปีสองห้าห้าเนี่ยเขาเริ่มมีเรื่องตรวจเกี่ยวกับธุรกิจอีคอมเมิร์ซแล้ว
เหรอ อือฮึ
อืม
อืมก็คือซื้อขายผ่านอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาจะเริ่มมีการตรวจสอบที่ที่เข้มข้นขึ้นเพราะว่าเขาถือว่า ธุรกิจพวกนี้มันไม่ได้เสียภาษีมันเป็นนอกระบบ
เออใช่
ค่ะ
อืมครับผม
ซึ่งซึ่งผมเห็นด้วยนะว่ามันต้องเข้าระบบอะแต่ว่าผมยังงงอยู่ว่าเอ๊ะมันจะเช็คได้ยังไงเพราะว่าลักษณะการซื้อการขายส่วนใหญ่เท่าที่เห็นก็คือว่าก็โพสต์มาใน
ใช่
Instagram หรือใน Facebook ว่ามีสินค้านั้นนี้อ่าถ้าสนใจก็เหมือนติดต่อกลับไปแจ้งที่อยู่โอนเงินแล้วก็ถ่ายสลิปไอ้ไอ้การโอนเงินมาส่งกลับไปไอ้เจ้าของ
ใช่ครับ ครับ การโอนเงินใช่ใช่ครับ ครับ
ส่งของมา
สินค้าพอเห็นว่าอ่าโอนเงินมาแล้วก็ส่งของไปตามที่อยู่
อืม
ไม่มีใบเสร็จอะไรทั้งสิ้นเลยเกิดขึ้นในระบบ
อืม ใช่ ใช่ก็อาจจะผมก็คือจริงๆมันคือวิธีการเสียภาษีเนี่ยครับตามกฎหมายเนี่ย
อืม
เดิมเขาให้เป็น self-based ก็คือภาษีอากรประเมินคือเราประเมินตัวเองเพื่อไปยื่น
อืมอืมอืม
อืมก็คือเขาก็จะให้สิทธิ์ในการที่ประเมินตัวเองก่อนคือใครมีรายได้เกินสามหมื่นบาทต่อปีเนี่ยต้องยื่นแบบแสดงรายการ
อืม อืม
ถึงจะไม่เสียภาษีก็ตามนะครับ
ฮะฮะ
ก็คือต้องยื่นแบบก่อน ทีนี้ถ้าเกิดไม่ยื่นเนี่ย เขาก็มีวิธีตรวจสอบถ้าตรวจเจอเนี่ยก็จะต้องเสียทั้งเบี้ยปรับทั้งเงินเพิ่ม
อืม
กฎหมายลงโทษแต่ว่าวิธีการตรวจสอบเนี่ยผมผมไม่รู้รายละเอียดอาจจะมีแบบล่อซื้อก็ได้ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อืม <laughs>
<laughs> อันนี้อันนี้ไม่รู้เหมือนกันครับอ่า
อ๋อเอออย่างนี้ต้องระวังเลยนะเกิดเออเออ
อ่าไม่แน่เดี๋ยวอันนี้อาจจะมีแบบยุคใหม่ที่เขาอาจจะเริ่มล่อซื้อหรือเห็นอันนี้ดัง
เคยมี ตอนนี้มีไหมคะ ล่อซื้อเนี่ย
ตอนนี้ครับไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่
เอ๊ะอย่างนี้
อ้อ
ว่าเขาก็มีวิธีตรวจสอบนะคือมันก็เห็นใน
เออ
Facebook สมมติถ้าเราเรากดไลค์เพจที่ขายของ
มันก็เห็นจะ ๆอะเนาะ อา
อ่าใช่ไหมฮะหรือว่า
เออ
Instagram ก็เห็นเขาขายไง
อืม
ถ้าขายมาสักระยะหนึ่งสัก หกเจ็ดเดือนเขาก็น่าจะพอรู้เออมันก็ต้องมีเสีย
อืมมันมันมัน
อืม
ภาษี
พอคำนวณรายได้พึงประเมินได้ใช่ไหมว่าเออ
ใช่ครับแล้วก็เวลาโอนเนี่ยมันจะโอนชื่อคนใช่ไหมครับ
อืม
ก็ตรงนั้นก็อาจจะเอามาเป็นที่ในการตรวจสอบได้เหมือน
อื
เออดิฉันก็เคยซื้อนะซื้อกันเป็นเรื่องเป็นราวเอาตอนหลังร้านหายไป
ม ผมเนี่ยผมเนี่ยกลุ้มใจลูกสาวผมเนี่ยตอนเนี้ย
ซื้อไหม
ซื้อสิ
ดิฉันก็ซื้อดิฉันซื้อรองเท้า
อืม
ซื้อซื้อไปซื้อมาแล้วมันติดมันสนุก
อ๋อ
แล้วพอตอนหลังเอ้ยร้านนี้หายไปเห็นว่าจากรองเท้าเนี่ยเปลี่ยนไปขายอย่างอื่นเปลี่ยนชื่อร้านเปลี่ยนอะไรไปเลย
เออ มันแต่ทีนี้ในรูปรูปของเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยเนื่องจากเขาไม่ได้เป็นมนุษย์เงินเดือนอันนี้ก็ไปเป็นสี่สิบวงเล็บอะไรไล่ๆไปก็เป็นวงเล็บแปดใช่ไหม
เป็น วงเล็บแปดใช่ครับเป็นรายได้อื่นซื้อมาขายไป
อ่าฮะ ซึ่ง ซึ่งสมมุติว่าเกิดผมเป็นคนทำไอ้ขายสินค้าออนไลน์กำลังนั่งฟังอยู่แล้วผมเสียวแบบโดนตรวจสอบเนี่ยนะ
ครับ
เอ่อสรรพากรมาบี้ผมทีหลังนี่ผมอ้วกแตกแน่ผมทำตัวเป็นคนดีดีกว่าควรทำยังไงฮะ
ครับ
สี่สิบวงเล็บแปด
ก็ ยื่นแบบแสดงรายการวงเล็บแปดรายได้มันจะถือว่าเป็นสี่สิบวงเล็บแปด
อ่า ฮะ
ซึ่งกฎหมายเนี่ยเขาให้หักค่าใช้จ่ายได้อยู่สองวิธีครับ
อืม
ก็คือหักแบบเหมาอัตราเหมาเลยเนี่ยถ้าเป็นซื้อมาขายไปปกติเนี่ยเขาให้เหมาได้อยู่ที่ร้อยละแปดสิบก็คือแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม ซื้อมาขายไปเหมาแปดสิบเซนต์หมายถึงว่าไปหักต้นทุนไอ้แปดสิบเซนต์นี่เลย
ใช่ก็คือ ต้นทุนได้เลยก็คือคิดต้นทุนแปดสิบสมมติซื้อมาหนึ่งล้านบาท
อ่าหักไปเลยแปดแสน
ให้สมมติขายสินค้าหนึ่งล้านบาทขายหักได้เลยแปดแสนครับผมก็เหลือแค่สองแสนมาคำนวณ
อ๋อแล้วเอาสองแสนไปคำนวณเป็นรายได้
ใช่ ใช่ก็สองแสนเป็นรายได้แล้วมาหักค่าลดหย่อนเหมือนถ้าเป็นบุคคลก็เหมือนปกติอ่าเรามีลดหย่อนส่วนตัว
อ่าก็รับลดหย่อนหกหมื่นสามหมื่นอะไรก็ว่าไปอ่า
อ่าใช่ครับใช่ครับลดหย่อนส่วนที่แอลที
แอลที เอฟอาร์ เอ็มเอฟซื้อประกันชีวิตหักได้หมดเลย
เอฟ อาร์ เอฟถูกต้อง ใช่ครับก็เหมือนบุคคลธรรมดา
อ๋อครับอันนี้คือกรณีเหมาจ่ายแปดสิบเปอร์เซ็นต์อืม
ใช่กับอีกแบบหนึ่งคือตามจริง
ตามจริงก็คือเอาต้นทุนมาโชว์เหรอ
ตามจริงก็คือต้องเอาต้นทุนมาโชว์ใช้ต้องเก็บเอกสารเหมือน
อ๋อ
อาจจะลักษณะคล้ายๆกับที่เป็นผู้บริษัทละ
อ่าฮะ
ต้องเก็บ detail ทุกอย่างว่าเราซื้อมาเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่
อืมก็จะฟังดูงี้เอาเหมาเลยดีกว่ามั้งหักแปดสิบเปอร์เซ็นต์ไปเลยเนาะ
ส่วนมากส่วนมากแนะนำเหมาครับเพราะว่ามันง่ายไม่ต้องเก็บ
เออไม่ต้องไปตรวจ
มันเป็นมันเป็นสิทธิ์ที่ให้เลือกได้ใช่เพราะว่าถ้าเกิด ต้นทุนเราอาจต้นทุนจริงเราอาจจะต่ำกว่าแปดสิบก็ได้
แนวโน้มมันต่ำกว่าอยู่แล้ว
แนวโน้มใช่อ่าเราก็เลือกเหมาแปดสิบก็ก็ได้สิทธิ์สูงกว่าก็ถือว่าเป็นการวางแผนภาษีแบบหนึ่งละ
อ่า อ่าอ่า อ๋อเออเออ
ครับอันนี้คือคำนวณคำนวณแบบแรกที่มันใช้วิธีเงินได้หักค่าใช้จ่ายค่าลดหย่อน
ฮะฮะและ
มันก็จะมีอีกวิธีหนึ่งเขาเรียกว่าวิธีคำนวณจากเงินได้เลยเขาจะคิด ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้
คำนวณจากเงินได้เลยอ่าฮะ
ใช่ครับก็สมมติหนึ่งล้านเนี่ยครับก็คิด
อ่าอ่า
ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ คูณหนึ่งล้าน
อ๋อเออมันออกมาเป็นเท่าไหร่ห้าพันโอ้ถูกถูกเลยสินะ
ก็เป็นห้าพันบาท ก็เทียบกันเขาก็จะเทียบกันว่าระหว่างสองวิธีนี้
สองวิธีคือเหมาจ่ายแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วไปหักลดหย่อนทั้งหลาย
อ่าเหมาจ่ายแปดสิบคำลดหย่อนปกตินี่อาได้ภาษีเท่าไหร่เทียบกับวิธีที่สองคือเนี่ยคูณด้วย
อ่า อ่า
ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อันไหนมากกว่าให้เสียอันนั้น
อันสรรพากรใช่ไหม
ใช่ครับอันไหนเสียภาษีมากกว่าให้ให้เลือกวิธีนั้นในการคำนวณ
อ๋อ
ครับ
อือฮึอือฮึ
อืมก็เป็นการ
อืม
ตรงนี้มันจะมีอยู่ในแบบแสดงรายการภงดเก้าสิบ
ครับ ครับ
ให้กรอกได้เลยครับ
ครับ
ครับ
อืมแต่แต่เบื้องต้นเลยคือพึงเข้าใจก่อนนะว่าประชาชนทุกคนที่มีรายได้เกินเท่าไหร่นะสามหมื่นบาท
ต้องยื่นแบบแสดง
ต้องยื่นแบบแสดงรายการซึ่งผมว่าประมาณ
ใช่
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของคนไทยทั้งประเทศไม่ยื่น
ถูกครับ <laughs> ก็ก็ส่วนมากคือเขาเราจะได้ยินว่าลดหย่อนภาษีภาษีแสนห้าบาทแรกเนี่ยไม่เสีย
เอองั้นฉันก็ไม่ไปยื่น
เราก็จะเข้าใจเออก็ไม่เสียก็ไม่ต้องยื่น
เออ เออ
อ่าครับ
แล้วทำไงจะทำให้มันมีไอ้เขาเรียกภาษาอังกฤษ
จริงๆต้องยื่น
enforce อะบังคับให้ต้องไปยื่นเนี่ยมันจะมีวิธีไหม
คือกฎหมายมันมีค่าปรับค่าปรับให้อยู่ว่าถ้าไม่ยื่นก็ปรับ
อ่า
ปรับอาญาไม่ยื่นแบบสองร้อยบาท
อ่าฮะ เท่าไหร่นะ
สองร้อยบาท
สองร้อยบาท
ใช่ซึ่งมันน้อย
อืม
เขาคิดว่าจับต้นทุนในการจับกับคนที่ไม่ยื่นเนี่ยมันก็ไม่น่าจะคุ้ม
อืมอืม
ถูกไหมครับแล้วอีกอย่างก็คือไม่เสียภาษีอยู่แล้วถ้าเกิดไม่ถึงแสนห้า
อืม อืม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 
แต่ถ้ายื่นไปก่อนเนี่ยสมมติถ้าเป็นตัวเราเรามีเนี่ยเราค่อยๆยื่นไปมันก็จะ ในการตรวจสอบอนาคตนะผมอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะครับ
ครับ
ก็คือว่าถ้าเกิดเราเราค่อยๆยื่นตั้งแต่เรามีรายได้ยังไม่ถึงเสียภาษีเนี่ย
อืม
ยื่นไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเห็นพัฒนาการชีวิตเรา
อืม อ๋อเออเออ
สมมติถ้าเกิดเราโดนตรวจในในวันที่เรามีรายได้เยอะเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเออที่ผ่านมาเรา
เออ
มีการสะสมยังไง
อ่า
มีการเสียภาษียังไงมาโดยตลอดนะมันก็จะเป็นข้อมูลที่ดีระดับหนึ่ง
อ่า ครับอืมทีนี้ในกรณีที่ไม่ไม่บรรลุนิติภาวะ
ครับ
คืออายุยังไม่ถึงเกณฑ์เท่าไหร่ทำงานเท่าไหร่ก็ไม่รู้
ครับ สิบห้า
เออเออเออ
มันอ่าถ้าอายุไม่ถึงสิบห้าเนี่ยเขาจะให้ถือว่าเป็นเงินได้ของคุณพ่อคุณแม่บิดา
อ้าวซวยเลย
อืมพ่อแม่ก็เลยมีรายได้เพิ่มมาซะอย่างนั้นเอาอย่างนี้ค่ะ
ถ้าถ้าถ้าไม่ถึง ถ้าอ่าเอาใหม่ถ้าไม่ถึงหมื่นห้านะครับ
ถ้า
ฮะ
ถ้า
ไม่ถึงหมื่นห้า
ใช่
ฮะ
คือถ้าเกินหมื่นห้าปั๊บก็จะกลายเป็น รายได้เขา
อ๋อเหรอ
ใช่ถ้าเกิดรายได้ก็ถ้าเกินหมื่นอ่าเดี๋ยวเอาใหม่ดีกว่าครับเดี๋ยวจะงงก็คือถ้าเกิดรายได้เกินหมื่นห้าก็เป็นรายได้ของบุตรไป
ถ้า
รายได้ของบุตรอ่าบุตรบุตรต้องไปเสียภาษีเหรอทั้งที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ก็คือ ใช่ใช่ ใช่แต่ว่าให้หน้าที่หน้าที่ในการช่วยยื่นเป็นของบิดามารดา
อ๋อเออเออเออแล้วถ้าถ้าไม่ถึงไม่ถึงนี่เอ่อของบิดามารดา
อื ม
ครับ
อ๋อฮะเลขหมื่นห้าเนี่ยไปถึงอะไรต่อปีเหรอ
ต่อปีต่อปี
อ๋อแต่อ่าสมมติเด็กคนหนึ่งแบบโอ้โหขายอุตลุดเลยมันคงเดินได้เกินเดือนเดือนหมื่นห้ามั้ง
แต่เด็ก ปกติเด็กเด็กถ้าเด็กขนาดนั้นก็ ก็น่าจะตาม <laughs> คือพูดในแง่ของทางปฏิบัติน่าจะค่อนข้างตามยากอยู่เหมือนกัน
อื
เพราะข้อมูลมันจะไม่มี
มอืมอืมอืมเอ๊ะแล้วเท่าไหร่ที่เราต้องยื่นแบบเนี่ยอายุเท่าไหร่ถึงต้องยื่นแบบแสดงภาษีนะ
จริงๆก็อย่างที่บอกครับมันมีเกินสามหมื่นก็ต้องยื่นต้องยื่นแบบแสดงรายการ
อืมอืมสมมุติเป็นเด็กเอ่อวัยรุ่นที่อยู่ในระดับอุดมศึกษาเนี่ยเอ่ออันนี้เขาต้องสมมุติว่าเขามีรายได้จากไอ้ไอ้ขายสินค้าออนไลน์เนี่ยเขาต้องยื่นแบบเลยใช่ไหม
อยู่แล้วครับ ไม่ไม่ได้ ครับ ยื่น ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อเหรอ
คือถ้าเป็นอุดมศึกษาเนี่ยคิดเป็นปกติเลยเหมือนเหมือนเหมือนบุคคลทั่วไปเลย
อ๋อแต่มัธยมเนี่ยอาจจะยังก้ำกึ่ง
ใช่ครับ
เออแต่มัธยมบางคนก็ขายนะคุณสรินะ
แต่ถ้าเกินส่วนมากผมว่าก็ยื่นในนามในนามเจ้าตัวจะอันนี้
อืม
เออเออเออ
ที่สุด
ค่ะอ่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะกลับมาคุยกับคุณถนอมกันต่อค่ะ
อ่ะ
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover สนับสนุนโดยกองทุน บี ซี เนีย การลงทุนเพื่อความต่อเนื่องของทุกความสุข กองทุนบัวหลวง ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด ลงทุนในกองทุนรวม โทร ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด บลจ.กรุงศรี เรื่องเงิน เรื่องง่าย บลจ.ทหารไทย คู่ชีวิตการลงทุน โทร หนึ่งเจ็ดสองห้า วางแผนการเงิน วางแผนชีวิต วางแผนอย่างมั่นใจ กับนักวางแผนการเงิน ซี เอฟ พี ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย จำกัดมหาชน ศูนย์ สอง หก สอง หก เจ็ด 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 บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน The Circle of Happiness
เวลาลงทุนความสำเร็จที่ได้รับต่อเนื่องและนานพอคือสิ่งสำคัญ กองทุนบัวหลวงมีความสำเร็จตลอด ยี่สิบสาม ปีที่ผ่านมา ล่าสุดกับ หก รางวัลกองทุนรวมยอดเยี่ยมได้แก่ บัวแก้ว บัวแก้ว สอง บัวหลวงตราสารทุน อาร์ เอ็ม เอฟ บัวหลวง แอล ที เอฟ บัวหลวง แอล ที เอฟ เจ็ดสิบห้า จากการเงินธนาคาร และบัวหลวงตราสารหนี้ อาร์ เอ็ม เอฟ จาก Morningstar Thailand ธนาคารกรุงเทพโทร หนึ่งสามสามสาม กองทุนบัวหลวงโทร ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลคู่มือภาษีก่อนการตัดสินใจลงทุน ผลการดำเนินงานในอดีตไม่ได้ยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต
บลจกรุงศรีได้รับรางวัลจาก Morningstar และ Money and Wealth ต่อเนื่องกัน ห้า ปี สูงสุดเป็นอันดับหนึ่งรวม เก้า รางวัล รางวัลจาก Morningstar
กองทุนตราสารหนี้ระยะกลางและยาวยอดเยี่ยมปี ห้าเจ็ด ปี ห้าหก และปี ห้าสอง กองทุนหุ้นขนาดใหญ่ยอดเยี่ยมปี ห้าห้า กองทุนหุ้นขนาดกลางและเล็กยอดเยี่ยมปี ห้าห้า และปี ห้าสาม
รางวัลจาก Morningstar และ Money and Wealth
แอล ที เอฟ ยอดเยี่ยมปี ห้าห้า และปี ห้าสาม อาร์ เอ็ม เอฟ ประเภทตราสารแห่งทุนยอดเยี่ยมปี ห้าสาม
ลงทุนอย่างมั่นใจเลือกบลจกรุงศรีโทร ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด หรือสาขาธนาคารกรุงศรีผลการดำเนินงานในอดีตของกองทุนรวมไม่ได้เป็นสิ่งยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคตรางวัลดังกล่าวไม่มีความเกี่ยวข้องกับการจัดอันดับของสมาคมจัดการลงทุนแต่อย่างใดการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลและคู่มือภาษีก่อนตัดสินใจลงทุน
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
คุยกับคุณถนอมเกตเอมกันอยู่นะคะ
ครับ มีมีอีกประเด็นหนึ่งฮะเอ่อก็เป็นข้อควรระวังเหมือนกันที่พูดถึงเรื่องของไอ้ตัว แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ยว่ามันควรจะต้องมีใบกำกับภาษีทุกครั้งที่มีการซื้อขายอะฮะ
ใช่ครับ
เอ่อทีนี้ถ้าสมมุติว่าที่ผ่านมาไม่สมมติถ้าเรื่องจริงเลยเขาก็ไม่เคยมีอีกอะ
อืมมันมันไม่มีอ่ะอืม
ไม่เคยมีอีกอะเพราะบางคนเขาก็ไปเอาของมาจากเมืองนอกเขาก็เขาก็ไม่มีแวตเวิร์ดอะไรเลย
อืม
แล้วเขาขายให้เราเขาไม่ได้มีใบกำกับภาษีอะไรเลยเนี่ยถ้าสรรพากรเกิดไปตรวจเอ่อจับอย่างที่คุณว่าไปตรวจสอบอะไรเอ่อเขาเรียกอะไรนะเมื่อกี้เนี่ย
อืม
เอ่อล่อซื้ออ่า
อ่ารอซื้อ
อ่ารอซื้อ
แล้วไปปฏิบัติการโซยได้เนี่ยโดนทั้งภาษีเงินได้โดนทั้งไม่ไม่นำส่งแวตด้วยเหรอ
ถูกครับ
โอ้โห
อืม
เพราะว่ามันมันเป็นภาษีคนละส่วนกัน
อืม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 
โทษเป็นยังไงอะคะ
โทษนะครับแวตก็จะต้องประเมินก็คือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแน่ๆ
ฮะ
จากจากยอดยอดขายของเรา
ครับ
แล้วก็จะโดนทั้งเบี้ยปรับทั้งเงินเพิ่มอีกครับ
อ๋อ
อ๋อ
โอ้
อย่างนี้คำแนะนำของคุณถนอมสำหรับคนที่เปิดร้านค้าออนไลน์นี่คือจะต้องยังไงเออ
เออตอนนี้ทำไงดีเนี่ยฟังแล้วอาจจะสยองกล้าแล้ว
ค่ะ <chuckles>
ก็ควรจะ ยื่นให้ถูกต้องนะครับคือง่ายที่สุดก็คือทำให้ถูก
อ๋อ
ทำให้ถูกก็คือถ้าเกิด รู้ว่าตัวเองมีรายได้เกินล้านแปดเนี่ยก็รีบจดภาษีมูลค่าเพิ่ม
อ่าฮะ
อ่าก็ติดต่อจดที่สำนักงานสรรพากรพื้นที่ใกล้เคียงที่ที่เราที่เราทำงานที่เราตั้งอยู่
อืม อืมอืม
ตั้งอยู่
อืม
อ่าภาษีเงินได้นิติบุคคลหรือบุคคลธรรมดาเนี่ยก็เสียให้ถูกคือถ้าเป็นนิติบุคคลเนี่ยผมไม่ค่อยไม่ค่อยกังวลเพราะว่าส่วนมากเขาก็จะยื่นอยู่แล้วพอจบบริษัทปั๊บจะรู้ภาระตัวเองใช่ไหมครับ
อืม อ่าฮะอ่าฮะ คือส่วนใหญ่ตอนนี้มันเป็นบุคคลธรรมดาละที่แบบหารายได้เสริมอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืม
ใช่จะเป็นบุคคลธรรมดาที่ไม่รู้เพราะว่า ใช่ครับแล้วบางคนไม่เข้าใจว่าตรงเนี้ยมันต้องเสียภาษี
อืม
อืม
อืมก็เสียให้ถูกก็คือนำมาคิดเป็นรายคิดเป็นรายได้ของตัวเองในการคำนวณภาษี
อืมเพราะไม่งั้นนี่เผลอๆล้มทั้งยืนนะ <laughs> สรรพากร
ใช่
คือ
มาเนี่ย
ครับเพราะว่าบางที
กำลังขายเพลินๆอยู่นึกว่าสบายแล้วไงเออ
เออ
ครับถูกครับ
อืม แล้วแล้วจริงๆมันควรจะต้องมานั่งคิดถึงไอ้โครงสร้างภาษีของธุรกิจออนไลน์โดยเฉพาะไหมเพราะใช้โครงสร้างแบบนี้ผมว่ามันก็แหม่งแม่งเหมือนกันนะ
คือถ้าพูดว่าถ้าเอาเฉพาะพูดในส่วนของบุคคลธรรมดากันนะครับเพราะว่านิติเนี่ยมันก็น่าจะเหมือนกัน
ฮะ อ่า
อ่าถ้าเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยตรงออนไลน์เนี่ยถ้าเกิดเราสามารถจะ บอกได้จริงๆว่าต้นทุนเราเท่าไหร่
อ่าฮะ
แล้วก็ รายได้เราเท่าไหร่เนี่ย
อืม
เราก็น่าจะคิดตามจริง
อืมอืม
อืมแต่เหมาเนี่ยมันถ้าไม่งั้นพวกการคิดเหมาเนี่ยมันรวมถึงพวกคนขายทั่วไปที่ไม่ใช่ออนไลน์ด้วยครับ
อืม
เพราะว่ามันก็เทียบว่าการขายออนไลน์กับการขายจริงๆเนี่ยเหมือนเราเป็นร้านขายของชำเป็นโชห่วยธรรมดาเนี่ย
อืมอืมอืม
ก็เสียแปดสิบเหมือนกัน
อื
เสียเหมาได้ร้อยละ
มอืม
ได้ร้อยละแปดสิบเหมือนกัน
แต่ตอนนี้ถ้าเกิดว่าพอเขามานั่งคำนวณใหม่ว่าอ้าวถ้าเกิดเขาเป็นอย่างที่ว่าเพื่อทำให้เข้าระบบเนี่ยนะเพราะกลัวการตรวจส่งตรวจสอบก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
แล้วก็ทำตามนี้จริงๆนี้ไอ้ต้นทุนสินค้าที่เขาขายเผื่อมันไม่เหลือกำไรแล้วนะ
ครับ ใช่ มันก็ต้องเพิ่มขึ้น
เออเนอะเออ
ราคาขายมันก็ควรจะต้องเพิ่มขึ้น
เออขายยากอีก
ทีนี้ถ้าถ้าเพิ่มขึ้นก็ขายยากอีกถูกไหมครับเพราะก็จะมีคนที่หลบ
เออ ใช่
คนที่คนที่ไม่เสียเนี่ยก็การแข่งขันมันก็จะมีช่องว่างราคาละ
อืมอืมอืม
อืม
หรือไม่งั้นแต่ละคนก็ไปแตกย่อยเป็นลูกขายเยอะ
อืม
อ่าใช่ก็อาจจะแบบเพื่อให้ไม่โดน
ๆเออเออ
อืม
อืม
อ้าวเออก็เป็นความรู้ที่น่าสนใจนะเอาแต่ว่าเอาละทุกคนพึงทราบนะใครขายของออนไลน์อยู่เนี่ย
ถูกพึงทำให้ถูกต้องซะ
ระวังนะฮะ สรรพากรเขายิ่งรีดภาษีได้น้อยอยู่เนี่ยช่วงนี้เห็นบอกหลุดเป้าไปแสนกว่าล้านเนี่ย
ค่ะ
เขาเล็งๆอยู่เนี่ยอืม
เออแล้วเดี๋ยวนี้คนขายออนไลน์เยอะมากจริงๆนะอืมต้องระวังกันวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยค่ะคุณถนอม
ใช่ ครับ ต้องขอบคุณนะครับคุณถนอมครับวัน
ครับ
เดี๋ยวโอกาสหน้าเชิญคุยใหม่
หลังแวะเวียนมาใหม่นะฮะ
ได้ครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ลืมชมเข้าไปว่าเขาหน้าเหมือนสแตม
อ๋อมีคนสงสัยหน้าตาเป็นยังไงฮะเออ
<chuckles> หน้าเขาเหมือนคุณสแตมเอาหน้าเขาเท่อยู่คุณถนอมเกียรติเอมนะคะเอาปิดท้ายกันด้วยสาระน่ารู้
อืม
Lifestyle by Thai Bev นะคะอันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการออกกำลังกายหลายคนมีความเข้าใจผิดดิฉันเป็นหนึ่งในนั้นที่เคยเข้าใจผิดมาตลอด
ก็ออกกำลังกายมากหิวมาก
ทานมากแล้วก็จะอ้วนนะคะ
ทานมากแล้วก็อ้วนอ่าไม่จริงนะอันนี้เขาบอก
คือปกติแล้วเนี่ยเขาอ่าเป็นความเชื่อที่ผิดนะ คือจริง ๆ แล้วคนที่ใช้กำลังออกกำลังกายหนักๆ แน่นอนอาจจะต้องทานอาหารมากกว่าปกติ แต่ก็จะไม่อ้วนเพราะว่าสิ่งที่จะไม่มีสะสมคือไขมันเนี่ยจะไม่สะสมในร่างกาย
อืม
แล้วก็พอเหนื่อยจากการทำงานแล้วบางคนบอกแหมมันใช้สมองหนัก ไม่ต้องออกกำลังกายแล้วแหละจะโทรมนะคะ
อันนี้ก็คิดผิดอีก
คิดผิดจริง ๆ แล้วเนี่ยการออกกำลังสามารถช่วยลดความตึงเครียดได้นะคะ
อืมสมองมันล้าจากการอ่า
แล้ว สมองมันล้ามันก็จะสดชื่นขึ้น การออกกำลังทำให้ร่างกายอ่อนเพลียและปวดเมื่อยนะคะ อันนี้จะเป็นเฉพาะช่วง
ช่วงแรกไอ้พวกทียี่สิบห้าเนี่ยห้านาทีปุ๊บเลิกเลย
แรก ๆช่วงเริ่มต้น โอ้ยคุณเห็นว่าแบบสลบสลายกันเลยนะ
ฮะ
แล้วก็คือถ้าทำไปได้สักระยะหนึ่งเมื่อจะออกกำลังอะไรเนี่ยมันจะกระฉับกระเฉงแล้วก็สดชื่น
ครับ
หายใจทางปากเมื่อเหนื่อย
อันนี้ไม่แนะนำ
อืม
เขาบอกว่ามันไม่ได้สูดอากาศเข้าปอดอ่าเพราะนั้นก็
อืมมันมันไม่สดชื่น แล้วคอแห้งด้วย
ให้สูดทางจมูกนั่นแหละอืม
ค่ะอาจจะติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจได้ควรหายใจทางจมูก
แล้วผมเผลอหายใจ ทางปากจังหวะผิดมันโหนะ มันก็ก็หักอะไรแบบอืม
เออ เขาบอกว่าคือคือมันอาจจะทำได้เฉพาะเวลาที่หายใจไม่ออกจริงๆอะนะคะก็ต้องขอบคุณบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนสำหรับการสนับสนุนช่วง
ครับ
Lifestyle by Thai Bev พรุ่งนี้คุณเสกสรรโตวิวัฒน์จะมาคุยกับเรานะคะ จากบลจบัวหลวงคุยกันเรื่องของกองทุนต่างๆนะคะะวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover สนับสนุนโดยกองทุน บี ซี เนีย การลงทุนเพื่อความต่อเนื่องของ